จมูกเบี้ยวผิดรูปฟาดเข้ากับลูกกรงรถโหใครวะเนี่ยเบี้ยวไปทางด้านนี้ทางด้านนี้ทางนี้เบี้ยวทำตาสองชั้นไปด้วยยิ่งนี้เยอะนะ
เยอะ
ตั้งแต่ทำมาเยอะเลย
อ่ะวันนี้มาทำอะไรที่นี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
มาทำตาสองชั้นครับ
ทำไมถึงอยากทำตาครับผม
แม่เคยมาทำก่อนหน้านี้แล้ว คุณแม่เคยมาทำก่อนหน้านี้แล้วครับ
แล้ว
ทีนี้ก็เลยแบบอยากทำด้วย
เห็นตาแม่เป็นไงบ้างครับ
สวยครับแม่เห็นแม่บอกทำไม่เจ็บก็เลยมาเลย
อ๋อตัดสินใจนานไหมครับ
ไม่นานครับเมื่อเช้าเนี่ยตื่นมาก็ แม่ไปทำไหมพอแม่ทำครบปีหนึ่งพอดี
อ๋อ
ก็เลย แม่ไปไหมทีนี้แม่มาชวนทีนี้แม่ก็ดูเพจแล้วก็มากันเลย
อืมอ่ะขอดูตาหน่อย โอเคนะชิวๆเนาะ โอเค เรียบร้อย อันนี้คุณแม่เนาะ ขอดูตาคุณแม่หน่อยครับ โอเค อ่ะเรียบร้อยครับเชิญเลยครับอันนี้วันนี้ประสบอุบัติเหตุมานะครับแต่ก็ทำตาได้นะครับผม
ทำไป3 เดือนแล้วครับชื่อเล่นชื่อเจไดฮะอายุ15 ปีครับจมูกกับตาสองชั้นไว้ครับ
สาเหตุที่มาทำวันนั้นเพราะอะไร
เกิดอุบัติเหตุรถชนทีนี้จมูกเบี้ยวผิดรูปฟาดเข้ากับลูกกรงรถก็เลยตัดสินใจมาทำที่ธีรพรคลินิกครับก็คือขี่รถไปซื้อของให้พ่อแล้วทีนี้โดนเขาตัดหน้ากระทันหันแล้วเรามาเร็วด้วย140ฮะ105เลยมั้งตอนนั้น 104 105 X Max ครับ 300ซื้อแกงให้แม่
ซื้อ เองแม่ ซื้อแกงซื้อให้แม่
รถสภาพเละมาเลยครับส่วนรถ6
เหรอ
ล้อที่ตัดหน้าผมก็ โค้งหัก
ฮะ
โค้งหัก
โครงรถหัก
โค้งรถหัก
เราก็ไปรักษาตัวอ่ะเดี๋ยวพอเล่าให้ฟังหน่อยปุ๊บไปรักษาตัวยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ ก็คือย้ายจากโรงพยาบาลด่านช้างมาที่สุภมิตรแล้วก็ผ่าตัดเสร็จแล้วก็ผ่าตัดรักษาที่สุภมิตรได้4 เดือนแล้วก็ มาทำที่นี่ที่ธีรพร
เพราะมาทำเพราะว่ามันทรงจมูกมันเบี้ยวหรืออะไร
ใช่ฮะจมูกมันเบี้ยวด้วยแล้วก็ผิดรูป
อ๋ออ่ะมาดูรูปจมูกกัน
โอ้โหใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวดูหน่อยอ่ะเป็นไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะฮะ จมูกหักแล้วก็เบี้ยวด้วยเบี้ยวมันเบี้ยวไปทางด้านนี้ทางด้านนี้ทางนี้เบี้ยวทำตาสองชั้นไปด้วย
อ๋อทีเดียวเลย
ครับ
คุณหมออะไรทำให้ตอนนั้น
คุณหมอคันตีทำตาสองชั้นให้ครับแล้วก็เมื่อวานทำจมูกให้ครับ
แล้วเราไปบอกคุณหมอเพราะว่าอะไรตอนที่เกิดเหตุบอกว่าเฮ้ยหมอผมอยากทำมันนู่นนี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือตื่นเช้ามาตอน10 โมงอยู่บ้านเซ็งๆไม่มีอะไรทำก็เลย เลื่อนเฟซ เจอเพจของธีรพรแล้วไปเจอโพสต์ที่แม่เคยแชร์ไว้เมื่อปีที่แล้ว ก็เลยเข้ามาดู แล้วก็ชวนแม่มาทำเลยฮะ มึงไข่วะเนี่ย ดีครับโอเคเลยครับสวยสวยเลยครับตอนทำ หมอเลือกทรงให้ครับชอบครับทำได้3 เดือนแล้วครับ
แล้วตาเนี่ยตาเราคุยกับหมอว่าไงบอกคุณหมอว่าไงทำไมอยู่ดีมาทำตาด้วยมันโดนแค่จมูกเอง
เอ้ยไอ้นี่เอาลงได้ยังฮะ
เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมาแล้ว
ตอนแรกก็คือคุยกับแม่ว่าจะมาทำตาเฉยเลยทีนี้ไม่รู้ว่าจมูกจะทำได้เลย ก็เลย
อ๋อ วันนั้น
มาทำตาไปก่อนแล้วทีนี้ก็ทำจมูกด้วยเลย
วันนั้นเลย
วันนั้นวันเดียวเลยฮะทำทีเดียว จากที่ว่าเป็นคนไม่มั่นใจในการถ่ายรูปอยู่ดีๆก็ ทำให้มั่นใจขึ้นมาฮะ
กลายเป็นเหมือนเรา happy กับชีวิตเลยป่ะ
ครับเหมือนแบบมันมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะ
อ๋อ จากวันนั้นสู่วันนี้พลิกเลย
ครับ
เนี่ยมีหญิงเยอะป่ะหญิงเยอะป่ะ
ไอ้ยิงนี่เยอะนะ
ฮะ
เยอะ
หญิงเยอะ
ตั้งแต่ทำมาเยอะเลย เฮ้ยอย่าเอาตอนนี้ไปตัดพี่อายก็
คุยวันหนึ่งกี่คน
อ๋อ คนเดียวฮะ
คุยกับคนเดียวถ้าคุยหลายคนเขาเรียกประชุม
อ๋อคุยคนเดียวทีละคน
ฝากถึงคนที่สนใจอยากจะศัลยกรรมหน้า อยากดูดี สามารถมาทำได้ที่ธีรพรคลินิกครบจบในที่เดียวฮะ